สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับซึ่งวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับในซีวีลีกที่จะถึงนี้นะคุณผู้ชมจะเจอกับเวียดนามคุณผู้ชมสำหรับนัดนี้นะครับเวียดนามบอกว่าจะเอาคืนให้ได้นะเพราะว่าแพ้รอบรองชนะเลิศของชาเลนจ์คัพ 2023 ไปแล้วนะครับโดยโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ในรายการซีวีลีก2023 นะครับซึ่งเวียดนามจะเจอกับทีมชาติไทยเวลา 15 นาฬิกานะครับซึ่งช่องวันถ่ายทอดสดนะคุณผู้ชมสำหรับแมตช์นี้นะครับเวียดนามเนี่ยบอกว่าจะล้างตาให้ได้จะเอาชนะให้ได้นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยนะครับ FC เหงียนบอกว่าเวียดนามพลาดเองนะซึ่งเวียดนามสามารถที่จะเอาชนะได้ ต้องดูกันในนัดนี้รอบนี้นะครับเวียดนามจะล้างตาได้หรือไม่สำหรับวอลเลย์บอลชายนั่นเองคุณผู้ชม สำหรับในเพจของวอลเลย์บอลของเวียดนามเองเนี่ยคุณผู้ชมซึ่ง FC เหงียนเนี่ยเม้นกันสนั่นนะครับแอดมินก็ไปส่องไปอ่านมานะใช้ Google แปลนี่แหละนะครับแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้ฟังนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้แคปมานะซึ่งต่างก็บอกกันว่าเราสู้ทีมชาติไทยได้แต่แค่ว่านัดรอบรองชนะเลิศชาเลนจ์คัพที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเหมือนกับประมาณว่าเราผิดพลาดไปเยอะนะครับแต่ว่ารอบนี้จะต้องล้างตาให้ได้ประมาณนี้นะถ้าแปลแล้วเนี่ยคุณผู้ชมซึ่ง เขาบอกว่าในรอบรองชนะเลิศน่ะเขามีโอกาสชนะกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเซตแรกเขาก็ชนะแล้วก็เป็นเหมือนที่เขาว่านะคุณผู้ชมซึ่งเซตแรกเนี่ยนะครับเขาเอาชนะทีมชาติไทยไปก่อน 20-25 นะครับส่วนเซต2เซต3เซต4เนี่ยเขาแพ้ทีมชาติไทยหมดเลยเพราะว่ามีโค้ชปาร์กีวอนช่วยแก้เกมให้แล้วก็ดึงศักยภาพนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยออกมาสู้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามได้นะครับจนทำให้ทีมชาติเวียดนามแพ้เราไป1-3 เซตนั่นเองคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นในส่วนของเวียดนามนะครับทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยตอนนี้นะครับทีมชาติไทยวอลเลย์บอลชายชุดใหญ่เนี่ยนะครับก็เดินทาง ที่พร้อมจะแข่งขันรายการซีวีลีก 2023 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยออกเดินทางสู่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับเพื่อร่วมเข้าแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีก 2023 เป็นสัปดาห์แรกคุณผู้ชม ทีมหนุ่มไทยนะครับก็เพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลไทยทีมชาติไทยก็คือ คว้าแชมป์ชาเลนจ์คัพ 2023 ไปครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะมีโปรแกรมแข่ง Challenger Cup ต่อไปสำหรับในสนามแรกเนี่ยนะครับตามที่สมาคมได้แจ้งเอาไว้ก็คือเขาจะให้ทีมชุดหลักเนี่ยลงก่อนแล้วก็สนามที่2หรือสัปดาห์ที่2เนี่ยเขาก็น่าจะให้อีกทีมชุดหนึ่งนะเพราะว่าชุดหลักเนี่ยจะต้องไปแข่ง Challenger Cup 2023 ที่ประเทศกาตาร์นั่นเองคุณผู้ชมสำหรับรายชื่อของทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยมีดังนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ประกอบไปด้วย Outside Hitter เนี่ยนะครับก็จะเป็นอนุชพรหมจันทร์นภาเดชพินิจดีอนุรักษ์พันรำแล้วก็อาสนพันธ์จันทจร สำหรับเซตเตอร์จะมีบุญยฤทธิ์วงทรแล้วก็มาวินมณีวงศ์ ส่วน middle block เนี่ยนะครับจะมีกฤษดานินสวัยชยุทธคงเรือง ถากรช่วยมีนะครับแล้วก็ประเสริฐปิ่นแก้ว เอาท์ไซจะมีธนทัศน์ทวีรัตน์แล้วก็คริสโตเฟอร์อาลิอุปคำ ลิเบโรจะมี ธนพัฒน์เจริญสุขแล้วก็ศิวดลสรรหาธรรมนะครับอันนี้จะเป็นรายชื่อของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับส่วนสำหรับโค้ชผู้ฝึกสอนเนี่ยนะครับก็ยังเป็นโค้ชปาร์คกีวอนอยู่นะครับคุณผู้ชมตามรายละเอียดที่สมาคมประกาศออกมาก็ถือได้ว่าโค้ชปาร์คนะครับก็คุมทีมนี้คุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับซีวีลีกเนี่ยนะครับทีมนี้จะแข่งก่อนสัปดาห์แรกนะครับที่อินโดนีเซียนะ สำหรับสัปดาห์ที่2เนี่ยจะไปตรงกับ Challenger ครับ2023 เขาจะต้องมีการแบ่งออกเป็น2ทีม
พัก แล้วก็ซ้อมแล้วก็ต่อเนื่องเลยแล้วแต่ชุดเดิม ก็มีความมั่นใจถ้าเรารักษามาตรฐานตรงนั้นเรามีความมั่นใจพอสมควรนะครับแล้วตอนนี้เด็กเริ่มเข้าใจระบบทุกหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับ มันก็ยังคู่ขี้สูสีถ้าเราอยู่ในมาตรฐานโอกาสมีสูงครับไปกาตาร์ก็หนักอยู่แล้วตรงนั้นนะฮะก็เหมือนเราก็ต้องซ้อมตกไปตรงนี้เราก็ซ้อมด้วยก็เหมือนแล้วก็เตรียมที่จะไปเล่นที่กาตาร์ด้วยตรงนั้นครับที่แผนที่วางไว้กับปาร์คครับกาตาร์เนี่ยก็ใช้ชุดนี้เลย คือเราเสร็จอินโดแล้วก็ซ้อมที่อินโด2วันแล้วเข้ากาตาร์เลยตรงนั้นก็เหมือนกับซ้อมแล้วเตรียมไปเล่นที่นู่นครับ รอบวันแรกเราเจอกับเจ้าภาพ เราเคยเล่นเจ้าภาพก็เราเคยชนะนะทีมกาตาร์ตรงนี้แต่ ไม่ง่ายเพราะว่าเขาก็สูงใหญ่เขาก็เป็นเจ้าภาพด้วยก็เต็มที่ครับ
ก็กลับมาทางสตาฟโค้ชให้ พัก1วันแล้วก็ทำการฝึกซ้อมวันที่ 18 เช้าก็จะเป็นโปรแกรม weight training แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นโปรแกรมบอลเพื่อ ปรับระบบต่างๆ แล้วก็ รูปแบบต่างๆ ที่เราจะต้อง พัฒนาที่โค้ชต้องป้อน รายละเอียดต่างๆครับ เรายังไม่แน่ใจว่าเขาใช้ชุดผู้เล่นชุดไหนแต่ ทางเราไม่ประมาทแล้วก็ จะส่งกำลังหลักลงอย่างแน่นอน เรารู้สึกว่า มันจะต้อง ทำรูปแบบออกมาให้ดีที่สุดเพื่อว่าที่จะต่อยอดในการแข่งขันไปคัด Challenger ที่กาตาร์ไม่มีความกังวลไม่มีเลยรู้สึกว่า เหมือนเราจะมันเป็นความท้าทายใหม่ที่เราจะต้องไปเผชิญ แล้วก็เรารู้สึกว่า นักกีฬาของเราน่าจะพร้อม มากที่สุดน่าจะเป็นสภาพจิตใจตอนนี้รู้สึกว่าสภาพจิตใจของแต่ละคนมันฟูมากพร้อมที่จะ แข่งขันมากๆเหมือนที่จะ แสดงศักยภาพให้เห็นว่าพวกเราพร้อมจริงๆ ก็ฝาก กำลังใจแฟนๆวอลเลย์บอลช่วยส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆ แล้วก็ ติดตามพวกเราคอยเชียร์คอย support พวกเราไปเรื่อยนะครับขอบคุณครับ
หลังจากที่กลับมาจากไต้หวันพวกเราก็มีความ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คิดว่า แมตช์รายการเนี้ยก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีการเตรียมตัวที่ดี แล้วก็สภาพจิตใจนักกีฬา ไปในทิศทางที่ดีมากครับ พวกเราก็ยังมองว่าเป็น2ทีมนี้ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับในอาเซียน แล้วพวกเราก็คิดไว้ว่าก็จะเล่นให้เต็มที่แล้วก็สนุกสนานเหมือนที่เคยเล่นที่ ไต้หวันครับ
สำหรับทีมชายเนี่ยจะแข่งก่อนนะครับตารางการแข่งขันทีมชายเนี่ยจะเป็นการแข่งขัน2สนามจะเป็นฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งในวันที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยนะครับเริ่มการแข่งขันนะคุณผู้ชมเวลา 14:45 น.ทีมชาติไทยจะพบกับเวียดนามนะครับแล้วก็วันที่ 22 กรกฎาคมเวลา 14:45 น.ฟิลิปปินส์จะพบกับทีมชาติไทย วันที่ 23 กรกฎาคมเวลา 18:15 น.อินโดนีเซียจะพบกับไทย วันที่ 28 กรกฎาคมเวลา 17:45 น.ฟิลิปปินส์จะพบกับไทย แล้วก็วันที่ 29 กรกฎาคม เวลา 13:45 น.ไทยจะพบกับเวียดนาม แล้วก็โปรแกรมวันสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นวันที่ 30 กรกฎาคม เวลา 13:45 น.ไทยจะพบกับอินโดนีเซียนะครับอันนี้เป็นรอบแรกนะคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขัน CV League 2023 นะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นทีมชายทีมหญิงนะคุณผู้ชมมีอีกหลายรายการแล้วก็อีกหลายวันนะครับเรียกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับก็มีโปรแกรมการแข่งขันคุณผู้ชมก็รอติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับวอลเลย์บอลไทยนะครับให้คว้าชัยในแต่ละศึกแต่ละรายการให้ได้นะครับเพื่อเกียรติยศของทีมชาติไทยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ